สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัวหนึ่งหกแปด Amulet นะครับ วันนี้นะครับก็เช่นเคยนะครับ ผมก็มีวัตถุมงคลนะครับแนวเครื่องรางของขลังครับที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคนะครับ นั่นก็คือนะครับมีดหมอของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม ซึ่งปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุ เก้าสิบเก้า ปีแล้วนะครับผม ซึ่งถือว่า มีดหมอของท่านนี่ มีประสบการณ์ นะครับความศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นที่ ล่ำลือนะครับ ไม่ใช่แต่ฟังนิทานมานะครับผม ส่วนตัวแอดมินนี่บอกตรงๆนะครับว่าได้รับประสบการณ์เกี่ยวกับ โชคลาภเงินทองนะครับมากมายเลยนะครับผม ส่วนเรื่องการพูดผีปีศาจนะครับก็ได้ยินจากปากของผู้กองนะครับที่ไปปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับซึ่งท่านเล่าให้ฟังว่านะครับแถวนั้นนะครับ เป็นวัดนะครับท่านไปอยู่มาสี่เดือนนี่ผีหลอกทุก ทุกคืนนะครับนอนไม่ได้เลยนะครับอยู่กัน สามสี่ คน นะครับขนาดมีพระนะครับ ก็สวดมนต์กันทุกคืนนะครับสวดจนไม่รู้จะสวดยังไงแล้ว วันหนึ่งนะครับท่านได้นะครับติดต่อผมมานะครับเพื่อขอ นะครับแนะนำนะครับให้ผมแนะนำให้ว่า มีแบบไหนที่แบบคือไม่เอา ไม่เอาค่านิยมไม่เอาสวยไม่เอาเท่นะครับเอาศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผมก็เลยแนะนำตอนนั้นผมแนะนำมีดปีหกหนึ่งนะครับขนาดห้านิ้วไปนะครับ พอท่านเอาไปใช้นะครับ วันแรกผมถามว่าเป็นไงบ้างเมื่อคืนโอ้โหหลับสบายเลยครับ คืนสองคืนสามผมก็ถามเหมือนเดิมนะครับเพื่อต้องการ หลักฐานการยืนยันจากปากของผู้กองนะครับผม นะครับซึ่งก็ได้รับคำตอบเดิมนะครับก็คือนอนหลับสบายไม่มีอะไรมารบกวนเลยนะครับ ท่านบอกว่ามันสุดยอดมากนะครับ อ่าแล้ว ก็ไม่ได้คุยกันอีกประมาณสัก สองสาม อาทิตย์นะครับท่านโทรมานะครับบอกว่า มาขอเช่า มีดอีกนะครับผม ครับโดยจองไว้นะครับเดี๋ยวจะ อ่าเดี๋ยวจะโอนเงินมานะครับผม ซึ่งก็เล่าให้ฟังว่านะครับตั้งแต่ได้มีดไปนะครับนอนหลับสบายนะครับแถวนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณไสยมนต์ดำนะครับที่ท่านบอกว่าไม่เคยเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ อันนั้นคือจากปาก อของคนเป็น นะครับ ผู้กองครับระดับผู้ใหญ่นะครับมีอายุแล้วนะครับ เขาไม่จำเป็นต้องมา พูดอะไรโปรโมทอะไรนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนซื้อของผมนะครับ เขาไม่ได้มาฟังอะไรผมนะครับ ใครที่เช่าไปนะครับขอให้มีจิตใจศรัทธานะครับไปบูชานี่ผมบอกเลยครับว่า อะไรที่ไม่เกินวาสนานะครับได้แน่นอนนะครับ ลูกค้าผมหลายๆท่านนะครับ ติดต่ออยากจะเช่ากับผมนะครับคุยแล้วคุยอีกครับไม่เช่าสักทีวันหนึ่งมาเช่านะครับ ผมก็เลยถามว่าเออได้อ่ายังไงครับถึงได้มาเช่าเลยเขาบอกว่าเขาไม่เคยถูกหวยไม่เคยถูกลอตเตอรี่เลยนะครับ อธิษฐานว่าถ้าผมถูกลอตเตอรี่นะครับผมจะมาเช่ามีดจาก จากผมนี่แหละครับ เขาก็ถูกจริงๆครับถูกแล้วเขาก็ทำตามสัญญานะครับก็มาเช่ามีดไปนะครับเจออย่างนี้อยู่สองสามรายนะครับผม ก็ถือได้ว่านะครับท่านนะครับใครที่มีใจศรัทธานะครับอยากได้ไปบูชาจริงนี่ ท่านให้นะครับผมท่านไม่เกินบุญวาสนานี่ท่านให้นะครับ นะครับ อ่า ส่วนเกร็ดความรู้ทั่วๆไปกับที่เคยพูดนะครับใครที่เช่ามีดไปแล้วนะครับบางเล่มนะครับดึงไม่ออก เสียบก็เสียบเข้ายากนะครับ หรือไม่ก็บางทียก มีดขึ้นมานะครับฝักร่วงนะครับ อันนี้ผมแนะเอ่อผมเรียนตรงนี้เลยครับว่าไม่ถือว่าเป็นตำหนินะ พอเวลาผมซื้อของเนี่ยผมก็จะดูจากรูปนะครับดูจากรูปเคลียร์เสร็จปั๊บผมก็จะ เน้นที่แท้นะครับสภาพรวม ของมีดนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเวลาซื้อมาแล้วผมก็ไม่ซีเรียสนะบางทีซื้อมานะครับพวก แหม่พวกอะไรนี่หลุดนะครับผมก็ไม่สนใจครับผมก็อ่ะกาวตาช้างเสียบนั่นก็ได้เพราะว่าเป็นวัตถุมงคลที่ต้องใช้นะครับต้องสัมผัสนะครับ นะครับขออย่างเดียวนะครับอย่าไปทำร่วงจนปลาย คดโค้งบิดงออะไรพวกนี้ครับแตกหักอะไรเงี้ยอย่างนั้นถือว่าเป็นตำหนิแน่นอนนะครับ นั้นใครที่แบบ ฝากหลวมฝากแน่นนะไม่ต้องมา ไอ้นี่นะครับผม ก็คือมันเป็นเรื่องปกตินะครับมันเป็นงาน handmade นะครับ เพราะไม่มีใครไปดึงเข้าดึงออกจนมันหลวมนะผมบอกนะ ไม่มีใครไปดึงเข้าดึงออกจนมันหลวมหรอกนะครับ มันเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็ไม้ก็มีการยืดหยุ่นหรืออะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับ อ่า ต่อไปผมจะแนะนำนะครับ มีดรุ่นแรกนะครับที่มีการรันหมายเลขนะครับนั่นก็คือรุ่นสร้างหอฉันปีห้าเก้านะครับตอนนั้นอายุหลวงพ่อ ห้าสิบเก้าปีนะครับผมเป็นรุ่นที่แอดมินนะครับเป็นรุ่นในฝันของแอดมินนะครับ ซึ่งรุ่นที่โด่งดังของหลวงพ่อก็จะมีรุ่นสร้างหอฉันรุ่นสร้างหอระฆังนะครับที่ โด่งดังในปีลึกๆนะครับแต่ส่วนตัวแอดมินชอบรุ่นสร้างหอฉันนะครับ โดยอุปเทศก็คือ นะครับมีกินมีใช้ตลอดไปนะครับ อันนี้ก็คือเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับขอเก็บไว้บูชานะครับผมหมายเลขนะครับ สองเจ็ดหกนะครับ ส่วนนี้คือนะครับ อ้าวใครจะจะแคปนะครับผมจะ ให้ชัดๆอันนี้คือลายเซ็นหลวงพ่อจริงๆนะครับผม ซึ่งเจ้าของมีดเล่มนี้นะครับที่ผมเช่ามานี่เขาเอาไปนั่งให้หลวงพ่อจันแล้วก็ถ่ายรูปมาเลยนะครับผมแล้วเขาก็จะเอามา ลงนะครับ เพื่อจะให้เพื่อนๆนะครับได้ศึกษากันนะครับเอานี่แคปไปเลยนะครับใครเห็นนะครับแคปไว้ไปดูตัวอย่างนะครับ นะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าถูกนั่นหรือเปล่า นะครับ นี่ครับแคปแคปไปเลยครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วมีดที่มีรอยจานก็จะเป็นของหลวงพ่อแล้วก็ หลวงพี่เอนะครับแล้วก็ หลวงพี่เวฟนะครับ ซึ่งคนเล่นหาเขาก็ ก็ไม่ได้ถือสาอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นของหลวงพ่อจริงๆนี่อันนั้นก็คือถือว่า ครับก็มีคุณค่าทางใจนะครับแต่ถ้า เป็นของหลวงพี่ท่านอื่นก็ ก็ได้นะครับที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อนะครับที่หลวงพ่อท่าน นะครับ มอบหมายให้ นะครับเซ็นแทนนะครับเพราะว่าหลวงพ่อตอนนี้ก็อายุเยอะนะครับไม่ไหวแล้วนะครับ นะครับผมดังนั้นก็ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับหรือ ยังไงก็ ไม่ต้องก็ได้ครับอย่างผมผมก็ไม่ซีเรียสอ่ะไม่ต้องมีลายเซ็นก็ได้แต่ถ้าเกิดมีเป็นของหลวงพ่อก็โอเค นะครับ เนี่ย นะครับเราจะมีมาแนะนำนะครับผม รุ่นสร้างหอฉันนะครับนี่เล่มเล็กนะครับจำนวนการสร้างสามร้อยห้าสิบเล่มนะครับผม ซึ่งผมอธิษฐานเอานะครับผมอยากได้มานะครับและผมก็ได้เช่าในราคาเบาๆมากนะครับนี่ก็คือเก็บไว้บูชานะครับ ส่วน เล่มนี้ก็ปิดมาล่าสุดเลยนะครับผม ซึ่งเอามาบูชานะครับผม นะครับ ก็นะครับใครที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับไม่จำเป็นต้องว่ามีมีดอะไรอยู่แค่อยู่ตรงหน้านะครับ ไม่เกี่ยวนะครับผมสามารถจัดหาให้ได้นะครับ นะครับใครที่อยากจะเช่ามีดจริงๆนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับพูดคุยกันนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ผมจะลงไว้ในโพสต์เต็มไปหมดนะครับ อันไหนที่ปิดรายการแล้วหรือติดจองก็จะเขียนไว้นะครับอันไหนที่ยังอยู่ก็จะเขียนว่าเปิดนะครับผม นะครับหรือท่านมีสเปคในใจมีราคาในใจครับมาพูดคุยกันนะครับจัดหาให้ได้นะครับผม นะครับ ต่อไปแนะนำนะครับมีด วัดปกติที่ พิเศษพอๆกันกับมีด พอๆกันกับมีดวาระเลยนะครับเพียงแต่ไม่มีการเปิดให้สั่งจองเท่านั้นนะครับ แล้วก็เจตนาการสร้างก็คือเหมือนมีดวัดปกตินะครับก็คือนำ รายได้นะครับมา พัฒนาวัดนะครับเอาไปสร้างนะครับศาลาร้อยปีอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับ น่าจะเป็นแค่รุ่นเดียวนะครับที่เป็นมีดวัดที่ มีวิธีการที่พิเศษที่สุดนะครับมีจำนวนการสร้างที่แน่นอน นะครับชัดเจนนะครับเรียกว่าถ้าเกิดคุณถามมีดวัด เล่มอื่นๆเนี่ยอาจจะบอกไม่ได้นะครับว่ามันเป็นยังไงวันไหนอะไรยังไง แต่ถ้าเป็นใบเหล็กน้ำพีชุดนี้นะครับสามารถบอกได้นะครับว่า สร้างยังไงนะครับผม ซึ่งนะครับทางวัดนะครับได้เหล็กน้ำพีนะครับมาจากอุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็จะทำเป็นชุดพิเศษนะครับ เพื่อฉลองอายุของหลวงพ่อนะครับ ก็เป็นน้องๆวาระแล้วนะครับ เป็นมีดวัดปกตินะครับ เพื่อจะฉลองอายุหลวงพ่อครบ เก้าสิบเก้า ปีนะครับ จึงจะสร้างเป็นสองขนาดนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดห้า หรือสาริกาครับกับแบบนี้นะครับ สองจุดห้า นิ้วนะครับ โดยทำเป็นด้ามงาฝักงาทั้งหมดนะครับ แต่ปรากฏว่านะครับ ตอนที่ตอกนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอกเก้าเก้านะครับ ตรงปลายมีดนะครับ ตอกเก้าเก้านะครับ พอตอกไปแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่พอตอกตรงนี้นะครับ ซึ่งตอกโค้ดเป็นนี่นะครับ ตอกเป็นโค้ดพัดเก้าเก้านะครับ ตรงปลายมีดนะครับทำให้นะครับมีดนะครับบิดงอนะครับ ไม่สามารถดันเข้าไปในฝักงาได้นะครับ ดังนั้นนะครับทางวัดนะครับจึงลงมตินะครับ ให้ทำเป็นด้ามไม้ฝักไม้แบบนี้นะครับ ซึ่งก็ต่อโค้ดไปแล้วทั้งหมด สี่สิบ เล่มนะครับ ก็เลยเอามาทำเป็นด้ามไม้ฝักไม้จำนวน สี่สิบ เล่มนะครับ ที่เหลืออีก เก้าสิบเก้า เล่มนะครับ ให้ทำเป็นด้ามงาฝักงา ดังนั้นด้ามงาฝักงานะครับ จะไม่มีโค้ดพัดเก้าเก้าตรงนี้นะครับ แต่จะมีแค่ เก้าเก้า นะครับ ตรงนี้เท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ เก้าเก้า ตรงนี้นะครับ อันนี้คือด้ามไม้ฝักไม้ตอกสองฝั่ง พัดเก้าเก้ากับ เก้าเก้า ส่วนด้ามงาฝักงาจะไม่มีโค้ดพัดเก้าเก้า แต่จะมี เก้าเก้า นะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ นะครับ นี่คือมีดวัดที่มีประวัติการสร้างชัดเจนนะครับ นะครับ ด้ามงาฝักงาแม่เงินนะครับเนี่ยเป็นเงินนะครับนี่มีออปชั่นก็คือจีวรเล่มนี้ผมได้มาจากชาวบ้านแถวนั้นนะครับผมโดยมีคนกลางติดต่อให้อีกทีนะครับผม ซึ่งผมเคยถามนะครับแอดมินที่สนิทกันนะครับ ถามว่าเปิดราคาเท่าไหร่ เจ้าหนึ่งบอก สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ อันนี้กันเองนะนะครับ ส่วนอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ก็เคยซื้อขายกันนะครับ ให้ผมมาที่นะครับ สองหมื่น นะครับนั่นหมายความว่านะครับ ด้ามงาฝักงาจำนวนการสร้าง เก้าสิบเก้า เล่ม เล่มนี้นะครับ จะต้องมี สองหมื่น เป็นอย่างต่ำนะครับ แต่นะครับ ใครที่มองหาของพรีเมียมนะครับ ก็คือใบเหล็กน้ำพีเนี่ยเป็นความใฝ่ฝันของนักสะสมอยู่แล้วนะครับ ถือว่าเป็นของพิเศษของพรีเมียมเลยนะครับ และจะเป็นด้ามงาฝักงา โอ้โห ไม่ต้องคุยกันนะครับ เป็นเรื่องที่ของหายากนะครับ แล้วงาพวกนี้นะครับ ทางวัดได้ขออนุญาตแล้วครับ เป็นงาเก่าที่ทางวัดได้ขออนุญาตจัดสร้างถูกต้องนะครับ ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะครับ แล้วก็เป็นแม่เงินด้วยนะครับเนี่ย เรียกได้ว่าออปชั่นสุดๆนะครับออปชั่นสุดๆถ้าเป็นปีลึกๆนี่ไม่ต้องคุยกันนะครับราคา สองหมื่น ไม่ได้อยู่แล้ว เล่มนี้ผมเปิดราคาพิเศษไว้นะครับใครที่ มีเงินประมาณนี้แหละคุณผมเปิดไม่ถึง สองหมื่น นะครับแต่ใครที่มีเงินอยู่ในกระเป๋าคิดว่า มีเงินในกระเป๋าก็เท่านั้นแหละเพราะว่า ใครก็มีนะครับ สองหมื่น แต่ การจะหาวัตถุมงคล แบบนี้สักเล่ม ไว้เสริมบารมีนะครับผมติดต่อผมมาเลยนะครับขอพร้อมโอนนะครับผมไม่มีสั่งจองนะครับขอคนพร้อมโอนนะครับผม ด้ามงาฝักงานะครับใบเหล็กน้ำพีนะครับเก้าสิบเก้าเล่มเนี่ยของ ไม่ค่อยมีออกมานะครับผมนะครับคนที่เอามาขายก็คือคนที่เช่ามาแค่ นะครับหลักก็ไม่กี่ร้อยไม่กี่พันเท่านั้นนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมมีนะครับกำลังเดินทางมาอีกเล่มหนึ่งนะครับผม ก็คือด้ามไม้ฝักไม้นะครับราคาอยู่ ไม่ถึง ห้าพัน นะครับ ผมเปิดไม่ถึง ห้าพัน นะครับ แล้วขายไปแล้วสิบกว่าเล่มนะครับผม ประมาณสิบเอ็ดเล่มแล้วนะครับผมขายไปนะครับผ่านมือผมนะครับ อ่าตอนนี้ผมมีเล่มนี้แล้วก็อีกเล่มหนึ่งกำลังจะมานะครับใครที่มองหาอยู่นะครับผมเปิดไว้ที่ สี่พันสามร้อย นะครับ สี่พันสามร้อย นะครับ ส่วนอันนี้ผมเปิดไปถึง สองหมื่น นะครับใครที่สนใจทักไลน์นะครับเข้ามาพูดคุยกันนะครับผม เบอร์นี้เลยนะครับ เบอร์นี้เลยนะครับผมใครที่สนใจของพรีเมียมนะครับ ในส่วนตัวเนี่ยที่ผมทำไมถึงผมถึงพยายามหา ก็คือเป็นมีดวัดที่มีวาระการสร้าง ที่พิเศษนะครับก็แค่ไม่มีการสั่งจองไม่ได้ลั่นหมายเลขเท่านั้นเอง นะครับจึงไม่เรียกว่าเป็นมีดวาระได้เต็มปาก นะครับแต่ก็น้องๆมีดมีดวาระนะครับเพราะว่ามีการเตรียมการจัดสร้างอย่างดีนะครับผม แล้วสวยงามมากครับผมบอกเลย สวยงามมากนะครับเป็นด้ามตัดนะครับซึ่งด้ามตัดหายากอยู่แล้วปกติเราก็จะเจอแต่ด้ามจำปีแบบนี้นะครับ นะครับ ด้ามจำปีแบบนี้นะครับแต่ด้ามตัดพวกนี้เนี่ย จะไม่ค่อยเจอหายากนะครับ เหล็กน้ำพีนะครับจำนวนการสร้างสี่สิบเล่มในโลกนะครับ ส่วนมีเล่มหนึ่งนะครับอยู่ที่อุบลนะครับพี่ไม่ต้องตกใจเลยนะครับ ต่อพัดเก้าเก้าเอ้ยต่อเก้าเก้าตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้ตอกนั่นหมายความว่า ของพี่ที่เช่าผมไป เล่มนั้นน่ะ ก็จะคล้ายๆเล่มนี้ครับก็คือ ตอก เก้าเก้าแต่ไม่ตอกพัดเก้าเก้า นั่นหมายความว่าในสี่สิบเล่มของพี่มีเล่มเดียวหนึ่งในสี่สิบเล่มจริงๆเล่มนั้นน่ะ ครับไปอุบลแล้วครับผม นะครับถ้าพี่ดูคลิปนี้อยู่ไม่ต้องตกใจนะครับ ของพี่แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ นะครับ ถ้าของพี่ไม่ตอกโค้ดแล้วมันเก๊ก็ด้ามงาฝักงาพวกนี้ก็เก๊หมดแล้วครับเก้าสิบเก้าเล่มนะครับไม่ใช่นะครับผม นะครับ นะครับสังเกตดูที่ลายนะครับพยายามศึกษาที่ลายมีดนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ งานสวยงานดีนะครับ ของพรีเมียมนะครับ เป็นเงินนะครับเนี่ย นะครับ ไม่ถึง สองหมื่น แน่นอนนะครับ ใครที่มีเงินอยู่แล้วคิดว่าเออเช่าไหวนะครับ จะจะมาเสริมบารมีนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นด้ามงาฝักงามีดวาระแค่จองก็ สองหมื่น แล้วครับผม แค่จองก็ สองหมื่น แล้วครับ ดังนั้นนะครับ ไอ้ที่เห็นอยู่นี่นะครับ ก็คือนะครับ บางชิ้นก็จองแล้ว บางชิ้นก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ซึ่งก็เปลี่ยน มาใหม่เรื่อยๆนะครับ นะครับ ทุกวันนี้ก็มีลูกค้าเยอะแยะมากมายครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ให้ความเมตตานะครับ ทักแชทมาคุยกันทั้งวันเลยนะครับผม แล้วก็สั่งแล้วก็สั่งอีกซ้ำๆนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่นะครับอุดหนุนกันนะครับผม เมื่อก่อนเนี่ยใครที่เช่าเดือนสิงหานี่ผมก็ นะครับ ก็ยอมรับนะครับว่าตอนนั้นราคาแรงมากครับ ผมเองก็ไม่ได้ซื้อขายเต็มตัวนะครับผม เพื่อนก็แนะนำให้เอามาก็จะบวกบางๆก็ยังแพงอยู่นะครับ สิงหานี่ราคาถือว่าพีคมากครับ มีดวัดแบบนี้นี่ทะลุ สามพัน หมดเลยนะครับ สิงหานะ แต่พอมา กันยาตุลานี่ก็คือเหรียญออกเยอะครับ คนก็เลย เอามีดมาเทขายเพื่อจะไปใช้หนี้เหรียญนั่นแหละ เพราะว่าไปจองเหรียญไว้ถึงเวลาต้องเคลียร์ ต้องเคลียร์หนี้นะครับ ก็เลยทำให้มีดทะลักออกมา ทำให้พวกเรานะครับได้เช่ามีดราคาถูก ผมบอกเลยว่าผมราคาผมเนี่ยคุยง่ายมากนะครับ ใครๆที่เช่าซ้ำๆนี่ก็เพราะคุยง่ายนะครับ ราคาแบบบวกบางๆเลยนะครับผม บวกบางๆเลยนะครับ นะครับ ดังนั้นใครที่ นะครับ สนใจอยากได้มีดไปบูชานะครับผม นะครับ เชิญเลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องนัวหนึ่งหกแปด Amulet ของเราด้วยนะครับผม เราจะมีคลิปดีๆ แล้วก็มีดมาแบ่งปันอย่างนี้ อีกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ